สอดส่องนะคะท่านได้เดินทางมาถึงบริเวณ
ส่วนสีกลางนั้นก็คือเรือรักของต้องมี เป็นไปที่ จากเราคืนสู่โลกมนุษย์ของพระองค์นะครับ นั้น เป็นผู้ที่มีวัฒนธรรม เหมือนอย่างชาติตะวันตกนะครับ โอ้เห็นไหมครับนี่นี่ ยศหลังนี่เป็นยศปรมาจารย์นะครับยศพร้อมแก่ เด็กๆอนุชนรุ่นหลัง และอิทธิพลวัฒนธรรมตะวันตกก็
ค่ะ
แผ่เข้ามาในประเทศไทยจะเห็นว่า
สวยงามนะคะสวยงาม
คนไทยสมัยก่อนนั้นนิยม สอดส่องท่านประธานในประธานและท่านที่สองในภาพนั้นก็คือ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะค่ะ
เปิดงานประเพณีชักพระ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ครั้งที่ หกสิบสี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้ กระผมขอเรียนว่า จังหวัดปัตตานี ได้นำยุทธศาสตร์ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในเรื่องการส่งเสริมการศึกษา ศาสนา ภาษาศิลปะ พหุวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและสร้างความเข้าใจ ให้กับประชาชนในพื้นที่
เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กรุณาให้การสนับสนุนส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณี ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทั้งในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณ การติดตามสอบถามห่วงใย และที่สำคัญท่านให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการชักพระเป็นปีที่สองในครั้งนี้
ผมต้องขอชื่นชมผู้เกี่ยวข้อง ทุกฝ่าย รวมทั้งที่ไม่ได้กล่าวเอ่ยนามณที่นี้นะครับ ต้องยอมรับว่าจังหวัดปัตตานีทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน อาจจะเป็นพื้นที่ที่ประชาชน อยู่หลากหลายเชื้อชาติ ที่เรียกว่าสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ครับในความหลากหลายในหลายมิติ เราจะเห็นได้ว่า จังหวัดปัตตานีจะเป็นมีความยิ่งใหญ่ ในด้านการส่งออกสินค้า การพัฒนาด้านการเกษตร ตลอดจน ทางด้าน การศึกษาศาสนาวัฒนธรรม วันนี้เป็นการแสดงให้เห็นคือการจัดงานพิธีชักพระอำเภอโคกโพ ที่ยังคงอยู่ที่อำเภอโคกโพแล้วชาวปัตตานี เป็นปีที่ หกสิบสี่ จึงถือว่าเป็น ประเพณีที่สืบทอดมายาวนานนะครับ